กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮากำลังสิออกเมื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า สิออกไปยังจังได๋กะไปลุ้นไปส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนก็ยังตกลิ้นอยู่ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะไปว่าผ้าห้องผ้าแตกน่ะ ตั้งแต่บ่าย2 โมงพี่น้องเฮาก็เลยแบบปิดโทรศัพท์ตั้งแต่บ่าย2 โมงปลายนั่นแหละเนาะ แล้วก็ฝนตกลิ้นมาเลยจนถ่ายเดือนนี้ยังบ่หยุดพี่น้องแต่ว่าตกลิ้นบ่แห้งเนาะเพราะว่าสวยแหละปะ ฝนตกลิ้นนะอย่างแข่งฝนลิ้น แต่อย่างออกเมื่อไหร่เมื่อนานคือเก่าพี่น้องแบบว่า ฝนตกลิ้นอยู่กับจริงแต่ว่าแสงแดดออกแล้วตอนนี้เนาะแดดออกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาก็แบบว่าดำก่อนก็เริ่มออกแน่หรือว่าแบบว่าอันเขาก็ม่านแล้วเนาะพี่น้อง ตั้งท้องแล้ว ต้องใช้พายุเข่าเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องใช้พายุข่าวท้องฟ้าแบบบ่แจ่มใสเลยแบบ มีแต่โงนฝนเนาะ ฮะ รถเริ่มมาบัดนี้ เมื่อหน้าเลยพี่น้อง นี่สิออกหน้าปะนี่ เอาไปยังไง ไปน้ำมาหน่อย
ผู้ขี่ไปแล้วปะลุง
ตอนนี้เราก็มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะคืองัวเธอพ่อใหญ่จอยเพิ่นก็เลี้ยงแล้วแล้วเพิ่นก็เอาเข่าตารางเทียงไว้ อันนี้คือสูตรของเพิ่นเนาะงัวจากที่ว่าซ้ำกันนะงัวเพิ่นใหญ่กว่าแปลว่าเพิ่นบ่ให้คอยตากแดดตากฝนนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาเบิ่งข่าวว่าออกแล้วบ่หรือจังใดเนาะ ออกมาให้มาหน้าพี่น้องว่ามันจากบ่อบอู้บรรยากาศเย็นสบายเนาะ
แม่น มางมหอยในภายน้อยปะลุง
หลายหลายหลาย
งมนะปลาเต้นดึงเด้งดึงเด้ง
มีปลาบ่
มี
โอ้เฮาบ่ได้มาสิดเบ็ดเนาะ สิดเบ็ดเอาปลา ออกมาหาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งหน้าพี่น้องเลย
น้องง่วงออกผูกบ่ได้นะ ผูก
เออเพิ่นจะออกผูก ออกมา เขาหน้าเขาก็งามงามพี่น้องเอ้ยปีนี้นะซึ่งใช้สิได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เขางามมาแล้วเนาะ เขาปีนี้มัน
โดย
งามซ้ำกับปีกายนะพี่น้องกับปีที่แล้ว เขางามแฮง หญ้าก็บ่ค่อยเกิดปีนี้ หลอกมาเรื่อยๆอันนั้นคือ ห้างต่อเทือนพ่อน้องไอคิวกับอันพ่อเนยมาจูดพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กินเกือบโจรมาหลักเอาเนาะ โอ้พ่อใหญ่คือผมมาผูกงัวไว้นี่ หนาจังไร พี่น้อง เขามัดก้านี่ออกเลยพี่น้อง ที่ซุกน้ำกะมีเลย เขามันแบบว่าก้าแก่เนาะแบบ ก้ารายเดือนมันก็เลยออกไวพี่น้อง เขาเฮาก็สงสัยสิออกไวอยู่ พอมีแต่ก้าแก่ดำ มาหลอกบังเขาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไห่อยู่นาหน้าเฮากับบริไกลกับบ้านเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นหากันก็ได้ยินกับบ้านก็ได้ ผู้ใดอยู่เฮือนก็ได้ เขานะแบบว่างามจนแนมบ่สอดเลยพี่น้อง แบบว่า เฮาก็อยากออกมาหน้าแบบสู่บรรยากาศบริสุทธิ์เนาะอยู่เฮือนก็แบบว่า เบิ่งแต่อาการมันใหญ่จืดเฮาก็แบบว่าแบบมันก็ ยังคอยปรับปรุงไปคือ FC ว่าเลยเนาะแบบว่าอาหารการกินก็ ให้เพิ่นนั้นคุมอาหารแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าหมอนัดเลยพี่น้อง หมอนัดอยู่มุกดาหารเนาะเป็นวันจันทร์แม่นบ่ลอย
โดย
วันจันทร์หมอนัดอยู่มุกดาหารแต่ว่าฝนตกลิ้นเฮาก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไปพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อใดแหละสิพาไปเนาะ ไปก่อนไปหลังก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าไป ตรวจเบิ่งแบบว่าแบบ ไตดีขึ้นบ่หรือจังใดเนาะ มื้อนี้ก็ผิดนัดแล้วพี่น้อง <laughs> ผิดนัดแล้วหมอนัดมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเพอฝนตกลิ้นเลยพี่น้องเอ้ยถนนหนทางมันก็เปื้อนเปอะเนาะมันก็เปื้อนแห้ง ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไปมื้อนี้ ก็เลยมาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์อยู่ไห่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ มี FC หลายๆถามเข้ามา ว่าแม่ยายจื้นเป็นจังไดอาการดีขึ้นบ่ อันนี้เขาก็ตอบยากเนาะพี่น้องแบบว่า ก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะ การที่ว่า ดีขึ้นบ่เศร้าแล้วบ่อย่างแบบหลายๆคนถามก็มาว่าเศร้าแล้วบ่ การเศร้านี่ยังพี่น้องยังบ่เศร้าแต่ก็ อาการเมื่อยเพิ่นก็พอทุเลาขึ้นเนาะ พอทุเลาขึ้นพอไข้ขึ้นแบบว่าหันใจหมอนขึ้น อันถามว่าเศร้าบ่ยังบ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ แบบอาการแบบเป็นโรคไตก็คือเพิ่นเล่าอะไรโรคคนรวยอะไรเนาะก็ต้องเบิ่งอาการต่อไปเรื่อยๆว่าสิเป็นจังใดหนักลงบ่หรือว่าดีขึ้น มันก็ ให้เศร้ามันก็คือสิเศร้ายากเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิพอทุเลาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกเฮาบ่เคย เจอว่าซั่นซะเฮาก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่า ได้เจอแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องแบบ ปรับปรุงหั่นแหละทำอาหารการกินก็ คือ FC ว่าเลยเนาะเฮาก็แบบว่า ให้เพิ่นกินแบบตัดเลยมันก็ ยากเนาะเพิ่นก็สุขภาพเพิ่นก็แบบอ่อนเพลียแบบว่าเพิ่นก็ บ่ค่อยได้กินข้าวกินน้ำแบบนี้นะก็เลยแบบว่าคอยปรับปรุงไปแต่ว่าการที่ว่ากินเค็มบ่นัวบ่นี่เฮาบ่ได้ใส่เลยเฮาใส่แต่ซอสซีอิ๊วขาวเนาะ ขนาดเสียวนางหนักคือว่าลายแถว แบบว่าเฮาก็อธิบายให้ฟังอะไรเนาะพี่น้องเนาะ แบบหลายท่านถามเข้ามาเนาะเฮาก็เลยเว้าให้ฟัง ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าให้เศร้ามันก็ยังบ่เศร้า เป็นโรคอันนี้เนาะ ก็เบิ่งชมไปเรื่อยๆแล้วก็ ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ยายจื้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆน้องเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งเขาเขียวๆงามๆแบบจังสิได้สดชื่นไปนำบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้อุกเอ้า <laughs> เขาหน้าปีนี้งามแห้งเลยพี่น้องเอ้ยงามคู่ให้คู่ขั้นเลยพี่น้องแบบว่า แน่นจนบ่สอดเลยป้า ตอนนี้กับฝนก็ยังตกลิ้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังตกลิ้นคือเก่าแล้วฮะกับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำกับบ่ค่อยหลายเนาะน้ำที่ว่าแส่เขา แล้วก็เบิ่งส้มไปเรื่อยๆแหละมี FC หลายถามเข้ามาว่าน้องนัดอัน มีแฟนแล้วบ่อิหยังหั้นนะ ก็ยังคือเก่าพี่น้อง ยังคือเก่าเนาะ เปิดใจอยู่ได้แต่บ่มีคนเข้ามาเพราะว่าขี้เหร่เกินไป แล้วก็ อันยังก็แบบว่าเฮาแบบ ที่ว่าร้องเพลงเลยอะนะแบบ เฮาก็แบบให้เพิ่นแต่งให้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีเวลาบ่เนาะถ้ามีเวลาก็คือสิได้ฮ้องเนาะพี่น้องเนาะเสียงก็บ่ค่อยดีกับ เคินๆในอายในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ก็อยากลองเบิ่งอยู่ว่าสิเป็นอะไรฮะเนาะ แต่บ่ขอเปรียบเทียบกับไผเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของไผของเราเนาะ คือแบบว่าหลายๆคนว่าสาวพรอันนั้นบ่ดังอย่างนั้นจังซี่นะเพิ่นก็ดังแบบเอกลักษณ์ของเพิ่นคือท่านผู้ชมเห็นทุกๆท่านเนาะ เพิ่นก็ดังแนวของเพิ่นแบบว่านั่นนั่นนี่หั่นแหละ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิตอบว่าจังใดเนาะ แบบว่าแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของไผของเรา แบบว่า แนวนั้นเลยพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮะคือเฮามาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศบริสุทธิ์เนาะแข่งฝนตอนนี้ฝนตกลินแต่ว่าตะเวนออกเลยพี่น้องเอ้ย จังได้กะพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี เบิ่งเขาไปก่อนพี่น้องหาเราเบิ่งเขาก่อนผมมีป้า